โอ้โหนี่ดูง่าย
ดูง่าย คือต้องบอกว่าพระแบบนี้บางคนน่ะ ไม่มีโอกาสได้เห็นกันแล้ว เพราะหมดจากวงการต้องเป็นนะในสนามไม่มีพูดง่ายๆต้องเป็น เนี่ยขนาดพระ องค์หลายหลายแสนเนี่ย เชื่อไหม อยู่ในถาดเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลย นะฮะแล้วถ้าเป็นเนื้อ แบบนี้มีพลายขาวแบบนี้ คนเราช่วงเนี้ย พระหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่หายากๆเนี่ย เหมือนพระดึงดูดกันมาก็เป็นเพราะว่าเป็นของนะ นักสะสม
โอ้โหนี่ดูง่าย
ดูง่าย คือต้องบอกว่าพระแบบนี้บางคนน่ะ ไม่มีโอกาสได้เห็นกันแล้ว เพราะหมดจากวงการต้องเป็นนะในสนามไม่มีพูดง่ายๆต้องเป็นได้จากนะนักสะสมยุคเก่า อ้าวขอคอมเมนต์หน่อย ขอดาว100ดวงได้ไหมครับ แท้ตาเปล่านี่ คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้เป็นแบบนี้นี่เอง ใช่ฮะ ตะกั่วของปู่เอี่ยมตะกั่ว100 กว่าปี แล้วเอกลักษณ์พระของท่านเนี่ย จะมีพลายขาวแบบนี้ พระแท้นะหยิบขึ้นมาเนี่ย คุณเห็นความเก่าเห็นธรรมชาติคุณรู้เลยว่าแท้ต่อให้คุณไม่เคยเห็นพระองค์นั้นมาก่อน เขาเรียกว่าพระแท้ดูง่ายที่เข้าใจง่าย โอ้องค์นี้ ต้องอยู่ในตลับเพชรเท่านั้นเลยเนี่ย องค์นี้ต้องอยู่ในตลับเพชร
คนมีตังค์เขาอยากได้ของแบบนี้แหละครับอาจารย์
คือของแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นยอดนิยมอมตะยอดนิยมซึ่งไม่ได้ มีโอกาสที่จะ ออกมาสู่วงการบ่อยๆ
ดูง่ายจริงๆขอบคุณอาจารย์จริงๆครับพี่ทิเบต ดูง่ายขนาดนี้หลักแสนแน่นอน เนื้อตะกั่วเก่ามากครับปู่เอี่ยมอายุเป็น100 ป
โหีนะหัวเข่า ผมว่าพระแบบนี้ตอนนี้ถ้าเกิดว่า องค์เนี้ยออกไปสู่ศูนย์พระเครื่องนะซึ่งเป็นที่ ที่เป็นศูนย์รวมของความต้องการของพระเครื่องอ่ะ
ใช่
องค์นี้ต้องมี 350,000 ถึง 400,000
ใช่ ยังต่ำสอง
เพราะไม่สวยอ่ะก็ 300,000 กว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าจะได้เจอพระสวยแบบเนี้ยมันต้องนั่งเครื่องย้อนเวลาไป30 ปีที่แล้วอะ
ผมให้1 จุดแสนเอ้ย1.2 แสน120,000ใช่ไหมพี่ ครับพี่พีรยุทธ
นะฮะ
สวัสดีครับพี่โอคุณ
เอางี้ดีกว่าให้ราคากันมาเป็นแสนขอบคุณครับบางคนมองเงินแสนเยอะใช่ไหม ถูกกว่าเหรียญหนุมานพ่อกวยอีก
เออ ใช่
ถูกกว่าเหรียญหนุมานพ่อกวยปี21อีก ถูกกว่าเหรียญพ่อกวยออกวัดเดิมบางอีกนะ คุณตั้งสติคิดนะ หุยถูกกว่าเหรียญเต่าปูหลิวปี16อีก จริงไหม
จริง เบสิกดูเนื้อชินเลยครับพี่โอคุณดูสันขวานได้ดูพระแท้ที่หายากๆที่ไม่มีใครเอามาให้ดูง่ายๆอาจารย์เอามาให้ดูเรียนรู้ขอบคุณครับ พระหน้าใหม่ของวงการอีกหนึ่งองค์ครับพี่มอโคราชนะป้าปา
การที่จะมีพระปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังสภาพแบบเนี้ย ในวงการไม่ใช่ในไลฟ์ผมนะผมให้ในไลฟ์สดทั้งประเทศหรือในศูนย์พระเครื่อง มันแทบจะ impossible แล้วครับ
แล้วต้องอยู่ในไลฟ์ด้วย โอ้โห
จริงเพราะถ้าสวยแบบเนี้ยเขาไม่ขายแล้วเขาตีราคาทะลุ ตีแบบไม่ง้อคนซื้อ เผานี่รู้ไหมเทยังไงเทอย่างนี้นะแบงค์ แล้วเขาอยากให้ พระเนี่ยติดสนิทกับบล็อก เขากดอีกครั้งหนึ่ง
แน่นเลย
ข้างนี้จึงเรียบ
ชัดเลย
เห็นไหมเขากดเขาใช้อะไรเป็นแผ่นเรียบๆเนี่ยกด ข้างบนเนี่ย นะตรงเนี้ย เป็นแอ่งโลหะ
ออก
จึงไม่เรียบขอบนี้เรียบเพราะอะไร เนี่ยเพราะเขาใช้ นะอะไรเนี่ยกดลงไปอาจจะเป็นหินหรือเป็นอะไร กด เพื่อให้พระติดแล้วถึงออกมาสวยแบบนี้โหแล้วประหลอดแบบนี้ นะครับเที่ยงคืน25 นาที
ปู
พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่ผมกล้าพูดตรงเนี้ย เผลอๆอะ แทบจะสวยที่สุดของวงการหรือเปล่า ฮะพี่โอคุณ ถ้าพลายเงินเต็มซอกแบบนี้แทบจะสวยที่สุดของวงการหรือเปล่าครับ เอาว่าองค์เนี้ยถ้าไปส่งประกวดตอนนี้เผลอๆนะได้ที่หนึ่งเพราะว่าองค์เดิมๆเขาน่าจะไม่ได้ส่งแล้ว ป่ะ
ปู่เอี่ยมแพงทุกพิมพ์และพุทธคุณปิดตา1 ใน 5เกจิของเมืองไทย
อันเนี้ยยอดนิยม
อันดับหนึ่งแล้วพี่
อันนี้ก็เรียกพิมพ์ยอดนิยมคือหน้าหัวเข่า นี่คือพิมพ์หน้าหัวเข่า
คำว่าเริ่มมาแล้วครับเปิดแรกมาเวลาเดินมาที่ 50,000 บาทครับเปิดแรกมาแล้วเวลาเดินแล้วนะครับมาที่ 50,000 บาทมาที่ 58,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 88,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 88,000 บาทครับ
ราคาก็จะวิ่งเร็วนิดนึงเป็นเรื่องปกติ
มาที่ 100,000 บาทมาที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ก็จะบอกราคาที่ใส่อยู่นี่ยังซื้อเหรียญอนุมวยเหรียญมะกรวยต่างวัดไม่ได้เลย
โอ้ อยู่ที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 110,000 บาทแล้ว
ต้นแน่นอนครับนะพระปิดตาเบญจภาคีเมืองไทยปู่เอี่ยมวัดหนังคนอยากได้อยากมีวาสนาอยากมีบารมีได้ครอบครองในการเข้าสู่วงการพระอยากได้พลังวิเศษ นะไปนะผลักดันให้ชีวิตเนี่ยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีทำอะไรก็สำเร็จ นะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งประดับบารมีแต่แท้จะหาจากไหน มันแค่นั้นเองแท้จะหาจากไหน เพราะคนที่เล่นบาสก่อนเราเนี่ยเขาเอาไปจนหมด แต่วันนี้ ออกมาไม่ได้แท้อย่างเดียวสวยด้วย
ดูง่ายจริง มาที่ 110,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 115,000 บาทมาที่ 120,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้ไม่ใช่แค่แท้เป็นแท้และสวยชนิดหน้าใหม่ของวงการ
โอ้ ต้องรีบใส่เลยครับราคาองค์นี้
นี่
อยู่ที่ 110,000 บาทมาที่ 120,000 บาทมาที่ 125,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 125,000 บาทมาที่ 126,000 บาทครับราคาสุดท้าย พระ
ฮะ
เหมือนได้เนื้อเสือร้องไห้ อยู่ที่ 126,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 128,000 บาทแล้ว
อันนี้คือนะ
โอ้โห
นี่คือต้องบอกว่าหน้าใหม่ของวงการที่น่าจะสวยถล่มทลาย
สวัสดีพี่อนิจังทุกขังอนัตตาครับอยู่ที่พี่กนาทิพย์130,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 131,000 บาทมาที่ 133,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่
นี่
133,000 บาทครับราคาสุดท้ายสวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาแล้วครับเหรียญนี้ อยู่ที่ 135,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 100,000 มาที่
ขอบคุณจริงๆ
140,000 บาทที่พี่อานิจังทุกขังอนัตตาปิดโอ้โห
ต้องเรียกว่า
แม่นยังกระจับวาง ปิดไปที่
ตั้งแต่พี่อนิจังได้เหรียญวัดหนังไป เอาว่าตอนเนี้ยถ้าใครคิดถึงอะ พระเครื่องหลวงปู่เอี่ยมวัดด่างนะ ต้องคิดถึงพี่อนิจจังแล้วล่ะ นี่
ปิดไปที่พี่อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ 140,000 บาททวน
ผมไม่ให้เขาไม่ได้ ผมบอกเลยผมไม่ใช่คนหวงของ นะฮะ
พี่อนิจจังต้องมาปิตาวัดนั่งตัวจริงเสียงจริง
ผมอะบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าผมอยาก ได้ยินคำว่าจุกรู พี่นิจังครับ พระปิดตาองค์เนี้ยด้วยเกียรติของผมเลยนะ ลงอยู่ในช่องวันเนี้ย ปิดตาองค์เนี้ยถ้าเข้าสู่วงการพระเครื่องที่ไม่ใช่ที่นี่นะแบงค์ เผลอๆ400,000ซื้อไม่ได้ นี่คือหน้าใหม่ของวงการ และที่สำคัญสวยมากพี่โอคุณ แล้วตัวจริงสวยกว่าในจอแน่ แล้วการที่ได้เก็บพระแบบนี้นะ หมดไปจากวงการนานแล้วจนเราต้องมาใช้เจ้าคุณผลใช่ป่ะ จนเราต้องมาใช้โคนอน
ละ วัยรุ่นสี่ลมปรากฏตัวเข้าซอยเข้าซอยครับพี่อนิจจังพี่อนิจจังบอกว่า
คือถ้าตอนนี้คนนึกถึงวัดหนังนะ
โอ้ต้องพี่อนิจจังเลย นั่ง
แฟนเพจสันขวานต้องนึกถึงพี่อนิจจังเขาตอกแตกณหัวเข่า นี่แล้วก็เหรียญเนื้อเงิน
นั่งไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนังพี่อนิจจัง
นอกจากเรื่องอานุภาพพุทธคุณแล้วครับพี่นิจัง เนี่ย นี่คือการได้ครอบครองของ top ของวงการ
มีอาจมีบางอาจครับผมมีอนิจจังองค์นี้สวยมากครับพี่พชรพลปทุมภักดีโอ้โห
เข้าใจง่ายจริง
สุดครับคุยกันที่300,000ขึ้นครับแบบนี้
นะแล้วเนื้อแบบนี้คือ แท้ตั้งแต่ไม่ต้องลงกล้องอ่ะ พระองค์เนี้ยเป็นม้าที่เทหน้าเดียวแบบนี้นะแบงค์และเขาอยากจะให้พิมพ์พระติดสนิทอ่ะเขาก็เอาหินนะแบงค์กด เห็นไหมข้างๆจึงเรียบ ไอ้ที่พื้นข้างล่างที่ลึกก็ไม่โดนกด ประกันแท้ให้ตลอดชีวิต
เขาตอกแตกขังก่อนลังมาม่าก็แตกไปแล้วพี่อนิจจัง
ครับ
ตัดตลับรอเลยครับพี่อนิจจัง
ต้องใส่ตลับ
ราคานี้เหมือนจะตลับฟรีพี่
จุกรู
องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่
สวยแท้เข้าใจง่ายครับอาจารย์องค์นี
ผมเหรอส้วย เอาว่าในชีวิตผมอันนี้สวยสุด
ใช่สวยจริงพี่
เพราะว่าภาพคาบประหลอดแบบเนี้ย
บอกอยู่
ถ้าเกิดว่าถูกใช้จะหมดไปแล้วอะเขาขึ้นอีกไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นไม่ได้แล้ว โห
ขึ้นอีกไม่ได้แล้ว แล้วเวลาเขาวัดความสวยวัดที่ประหลอดก็เหมือนพระเหรียญวัดที่ปริมาณกระไหลอะครับ นี่
หลวงปู่บุญประมูลวันนี้ไหมครับ
พี่หมอโคราชบอกเห็นหลังจ่ายตังเลย อ่ะ ครับ อันนี้ต้อง เขาเรียกอะไรนะ ใส่ซองเพื่อไม่ให้มีมือใครได้ สัมผัสดูดิขนาดอยู่ในถุงยังดูง่ายเลยพี่นะ
ดูง่ายมากครับประทับใจมาก
เนี่ยอันนี้เป็นพระที่ดูง่ายแบบ
โอ้โห
ดูง่ายจริง แคปหน้าจอแล้วก็นะ จดจำกันไว้ได้เลย ต้องเลี่ยมทองอ่ะต้องบอกว่าพระชัยเนื้อยา องค์นี้ถ้าพูดถึงพระเครื่องวันนี้ พระชัยวัดเนื้อยาจินดามณีหลวงปู่บุญ
สวยจัด
นะคงจะต้องเป็น นะ รายการท้ายๆแล้วหรือเปล่า
ขออนุญาตจินดามณีหลวงปู่บุญครับ
พี่ๆก็ขอกันจังเลย
คลิปเหมาด้วยครับอาจารย์
เหมา ชุดเหมาจะมีไม่เยอะโอเอาขุนไกลกลับไปเก็บด้วยลูก ถ้าเป็น วันนี้นะจะหาอะไรที่ ศักดิ์ศรีทัดเทียมกับปิดตาณหัวเข่าปู่เอี่ยมวัดหนัง อาโอ ก็ต้องเป็น พระชัยเนื้อยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่แหละครับ
คนละอัน
ถ้าบอกว่าอะไรที่ ทัดเทียม
อันดับหนึ่งต้องหลวงปู่บุญครับผงยา
ไปส่องผมรู้ครับว่าคนที่ นะ สะสมพระอยู่วงการพระ
เม็ดยาจินดามณีของหลวงปู่บุญแท้ๆถึงยุคยังเป็นหมื่นเลยครับ
ก็รอว่าเมื่อไหร่นะ ฉันมีตังเธอมีตังใครๆก็มีตังแต่ใครจะมีโอกาส นะได้ครอบครองของ นะยอดนิยม บรรยายถึงเนื้อยาจินดามณีพระชัยครึ่งซีกที่อยู่ในหน้าจอหน่อย เก๊เพิ่มให้ล้านหนึ่งไม่ได้เก๊เพิ่มให้แสนหนึ่งนะแบงค์ จริงๆอ่ะผมกล้าพูดอะไรแบบนี้เพราะว่าพระเก่ามันเก๊ไม่ได้ แบบนี้นะ ให้เป็นปู่สุขก็แท้เลย ให้เป็นอาจารย์เปิงก็แท้เลย นี่แล้วเอกลักษณ์เนื้อยาจุ่มรักของปู่บุญเนี่ย ให้คุณไปดูเสียนโล้นสะดุ้งกลับ นะให้ไปดูเสียนโล้นสะดุ้งกลับ
ขนาดเนื้อยาเฉยๆยังหลักหมื่นเลยครับ
นี่
พี่วราพลพระหลวงปู่บุญแปลกอย่างหนึ่งวาสนาไม่ถึงไม่ได้ครอบครองจริงๆ
เนี่ยฮะแล้วก็เห็นไหมพิมพ์พระบุญเป็นสามเหลี่ยมแล้วด้านบนจะเชิดขึ้นแบบนี้
ดูง่ายครับอาจารย์องค์นี้ สังกติติดด้วยครับ
ใช่แล้วคำว่าพระชัยนะ องค์เนี้ยถ้าถามว่าอานุภาพของท่านเหมาะกับใคร เหมาะกับนักธุรกิจที่ต้องมีคู่แข่ง เพราะอันนี้เป็นเนื้อยาจินดามณีพิมพ์พระชัย เห็นไหมพระบุญเอกลักษณ์เนี่ยซุ้มเว้าซุ้มแหลมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วอันนี้เป็นองค์แรกที่ได้พิมพ์นี้ด้วยนะ
พระใจ
ทำน้อย
พระของผู้ชนะพี่พีกวิน
อ่ะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้าย อ้าว
เดี๋ยวผิวสีแทนนะพี่อันนี้จัง
โอ้โหองค์นี้
และดูง่ายครับ
แล้วแบบนี้นะถ้าเวลาอยู่ในเลี่ยมทองหรือตลับทองเล็กๆนะ องค์เดียวเนี่ยแขวนได้ตลอดนะแบบนี้2 นาที
ผมมีครับแต่สวยน้อยกว่านี้
หายากนะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้องค์แรกในชีวิตครับของผมนะถ้าใครมีเนี่ยแขวนนะ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ โอ้นี่ละเอกลักษณ์พระบุญเห็นไหมสามเหลี่ยมของท่านนะซุ้มเว้าซุ้มแหลมเปลวเพลิง โอ่งนี้
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่ สวัสดีครับพี่ไกรวิทย์
ลงหน้าจอไว้หน่อย
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
โอ้นี่เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยกับองค์นี้ขอเขียนราคาใส่มือหน่อยได้ไหม
เช่า120,000จากเพจ ก่อนโควิด
โอ้โห
โอ้โห
120,000ก็ยังถือว่าถูกนะ
ถูกพี่
ถือว่าถูก
มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกมาที่ 35,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เอาละเพื่อนๆนี่
อยู่ที่ 45,000 เอ้ยมาที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย 35,000 ไม่ทันนะพี่มาที่ 40,000 บาทแล้วโอ้โห โอ้โห
ขอคอมเมนต์ใครใครสะสมให้มีตังใครก็มีเหมือนกันจะมีรถแพงๆก็ซื้อเหมือนกันได้ นะจะมีบ้านหลังใหญ่ปลูกเหมือนกันได้ จะมีพระที่หมดจากวงการไปแล้วเนี่ยเหมือนกันอ่ะยาก แต่ที่นอนมากกว่านั้นคือพระแบบนี้ทำไมเขาจึงเก็บไปหมดทำไมเขายอมจ่ายเงินเป็นหลักสายหลายแสนเพื่อให้ได้มาบูชา เพราะว่าท่านเป็นของวิเศษ
มา
ที่เมื่อใครแขวนแล้วสิ่งไม่ดีจะเข้ามาทำร้ายเรา สิ่งไม่ดีจะไม่เข้ามากระทบกระเทือนตัวเราครอบครัวเราธุรกิจเรา ประกอบกับโชคหรือจังหวะดีๆจะเกิดขึ้นกับเราอย่างอัศจรรย์ นั่นแหละครับ
โอ้ มาที่ 41,000 บาทที่พี่ธนรักษ์มาที่ 45,000 บาทที่พี่มานะครับราคาสุดท้าย
ตอนนี้สิ่งที่เราทำคือส่องพระองค์นี้
อยู่ที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้าย
สิ่งที่อยากจะทำคือนั่งส่องพระองค์นี้ให้เพื่อนๆได้เห็น
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
ไม่เสียดายเงินเลยครับเช่ามา120,000ขอได้กิน
โอ้โหถ้าองค์นี้
อยู่ที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 46,000 บาทมาที่ 46,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
โอ้โห
46,600 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่
โอ้โห
46,600 บาทครับ
ถ้าพี่เช่า 120,000นะพี่ต้องเช่าองค์นี้ไปถือว่าถั่วกัน
อยู่ที่
คุยองค์นี้
46,600 บาทครับราคาสุดท้ายเพียงนี้จังบอกเนื้อสวยจังมาที่ 47,500 บาทมาที่ 47,500 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 47,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
บรรยายอะไรไม่ถูกพูดไม่ถูกพูดไม่ออกแล้วรายการนี้
อยู่ที่ 47,500 คุณอาทวีมา 47,100 ไม่ทันนะครับอยู่ที่ 47,500 บาทอยู่ที่
โอ้องค์นี้
47,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 48,000 บาทที่คุณอาทวีอยู่ที่คุณอาทวี 48,000 บาทโอ้พี่ไก่วิทย์มา 48,000 ไม่โอ้โหปิดไปแล้ว ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ
องค์นี้นะถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้อยู่ในเลี่ยมทองจังเลย
48,000 บาทท้วนที่คุณอาทวีครับรายการนี้
อยากให้อยู่ในเลี่ยมทองจังเลย พี่ๆเพื่อนๆ ตีหนึ่งพอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
คือพระเกจิ ที่เราคุ้นชื่อเสียง แต่ของของท่านเนี่ยไม่ได้เห็นในวงการกันแล้วอย่างเงี้ยอย่างปู่บุญอย่างปู่เอี่ยมอย่างเงี้ย
คุณอาบอกว่าผมมีตลับ
โอ้ยขอบคุณเลยครับอย่างนี้ผมฟังแล้วชื่นใจเลย
โอ้ใส่ตลับได้เลยเนื้อไข่เคียงมะขามเท่าปะครับองค์นี้
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงครับพี่อายุจัง
แต่อันเนี้ยจะเป็นเนื้อยาจุ่มรัก ถ้าเป็นมะขามเท่าจะเป็นคลุกรัก
ถูกหลักอ๋อ
เพราะคลุกรักก็ไม่ใช่เนื้อยาจินดามณี ถ้าปู่บุญน่ะเนื้อยาจินดามณีจะจุ่มรัก
ผมจริงพี่ทวียินดีด้วยครับพี่ผงยาวัฒนาจินดามณีแก้และการคูณใส่ป้องกัน อันตรายเสริมบารมีแก่ผู้บูชาพี่โอคุณ
ขอบคุณพี่โอคุณอิ่มใจไหมครับถ้าเพื่อนๆทุกท่านอิ่มใจกับไลฟ์วันนี้ นะได้เห็นพระหายากๆแล้วมีความสุขกับคุ้มค่าเน็ตในการเข้ามาดูแล้วก็ได้เห็นนักสะสมทุกท่านมาสะสมพระเครื่องกัน